วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมกันนะคะ มีเพื่อนเก่าของคุณคนหนึ่ง ติดต่อมา มีเพื่อนเก่าของท่านคนหนึ่งติดต่อมา เราจะมาดูกันว่า จุดประสงค์ของเขาคืออะไร คีย์ ช่อดอกไม้ Gentleman Shy Gentleman นี้เราก็ใช้ไพ่ ไพ่ชุดใหม่นะคะ Younger Pearl Bow Wishbone โอ้ Teapot Shark Marriage Pig Wine Heart เหมือนเขา มี มีเรื่อง อยากจะแสดงความยินดี ไพ่ก็ อ่า สะท้อน อ่า เอ๋มองว่าไพ่อ่ะมันยังสะท้อนความหมายไปทางด้าน ด้านดีมากกว่าด้านไม่ดีนะ เหมือนกับว่าเนี่ยเขามีดอกไม้มาให้ เขาอยากจะ ไขกุญแจหัวใจ อาจจะมีการพูดคุยอ่ะเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของเขา เรื่องเกี่ยวกับลูก เรื่องเกี่ยวกับคนรัก เรื่องเกี่ยวกับคนรักอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับว่า เขามีความในใจ เขามีความในใจ อยากจะคุยกับคุณ เขามีความในใจอ่ะ อยากจะคุยกับคุณ แล้วก็อยากจะแสดงความยินดีกับคุณ ก็มีแนวโน้มเป็นไปได้ว่าเหมือนเขากำลังมีปัญหาเกี่ยวกับ อ่า อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับความรัก รักสามเศร้าอะไรสักอย่างอ่ะ เป็นเรื่องของผู้ชายสองคน ซึ่งตอนนี้เหมือนเขาก็ อารมณ์ไม่ค่อยดี มีอารมณ์ มีอารมณ์โกรธ มีอารมณ์โกรธ มีอารมณ์ไม่พอใจ แล้วก็ มีอารมณ์โกรธ มีอารมณ์ไม่พอใจ แล้วก็ เหมือนอยากจะระบายความทุกข์ใส่ ใส่ถังเป็นเหมือนกระโถนท้องพระโรง แต่เขาก็อยากจะชวนคุณเนี่ยไป ไปกินกาแฟไปทานน้ำชานะ อาจจะมีการ นัดเจอกัน อาจจะมีการนัดเจอกันก็ได้ คนคนนี้เขามองว่า เหมือนตัวคุณเนี่ย ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไร ในขณะที่ว่าตอนนี้ เขากำลังมีปัญหาหลายๆอย่าง เขามองว่าคุณเนี่ยไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรชีวิตปกติ คือ เขามองว่าคุณน่ะมีความสุขดี แล้วก็สมหวังในสิ่งที่เคยอธิษฐานจิตขอพร เขามองว่าคุณเป็นคนฉลาด ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ตอนเนี้ยเหมือนเขากำลังมีปัญหาเรื่องความรักอยู่ เขากำลังมีปัญหาเรื่องความรักอยู่นะ และอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการ การแต่งงานอะไรสักอย่าง แล้วก็ชีวิตของเขาตอนเนี้ยเหมือนกับว่า มันก็มี มีปัญหาเข้ามา คือเอ๋มองว่ามันอาจจะมีปัญหาบางอย่างเข้ามาที่ว่า เหมือนเขาอ่ะจะมี มีเนี่ย มีความกังวล มีความอิจฉาริษยา มีความกังวล แต่แนวโน้มแล้วเนี่ย เขาก็ถือว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็น Great Happiness ทุกอย่างเนี่ยมันจะจบลงด้วยความสวยงาม เหมือนคนคนนี้เขากำลังมีปัญหาชีวิตอยู่ มีความอิจฉาริษยา มี มีความอิจฉาริษยา มีความกังวล แล้วก็มี มีอันตรายที่อยู่ใกล้ตัวด้วย แล้วก็ เหมือนตอนเนี้ยเขาสูญเสียทรัพย์สินเงินทองอ่ะ คือคนคนเนี้ย เขากำลังมีปัญหา มีปัญหาเรื่องการเงิน มีความอิจฉาริษยา มีความวิตกกังวล เขามองว่าคุณเนี่ย น่าจะ น่าจะช่วย ช่วยเกี่ยวกับ แก้ปัญหาให้เขาได้ หรืออาจจะไม่ ก็อาจจะไม่ก็ได้นะ เหมือนเขากำลังอยากจะเดินทาง เหมือนอยากจะเดินทางไปไหนสักที่หนึ่ง เขารู้นะว่า เขาอยากจะเดินทาง เขาอยากจะมีความสุข เขารู้ว่าหลายๆคนมองว่าเขาเป็นคน โง่ แต่ตอนนี้เขาต้องการที่จะแสดงออกอะว่า เขาไม่พอใจอะไรบางอย่าง คนคนนี้มี มีเหตุผลในการ เหมือนกับว่า คือหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเขาเนี่ย เขาก็มี เขาก็มีเหตุผลใน ในสิ่งที่เขาทำนะ ถึง ถึงจะไม่มีคนเข้าใจมันก็ไม่สำคัญอะไร เพราะว่า คือในสิ่งที่เขาทำเนี่ย เขามีเหตุผลในสิ่งที่เขาทำ ถึงจะไม่มีคนเข้าใจมันก็ ไม่ใช่ปัญหาอะไร เขาอยากจะขออโหสิกรรมกับ คนคนนี้ เขาอยากจะขออโหสิกรรม กับ ทุกคนเลยนะ อยากจะขออโหสิกรรม อยากจะขออโหสิกรรมในเรื่องที่ผ่านมา เขาเชื่อว่าคุณน่ะเป็นคนที่ มีอำนาจ เป็นคนที่ ตรงไปตรงมา เขาเชื่อว่าคุณเนี่ย ประสบความสำเร็จในชีวิต มีความอุดม มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะ คุณประสบความสำเร็จในชีวิต คุณมีความ อุดมสมบูรณ์ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ ตอนนี้เขากำลังมีปัญหาหนักในเรื่องการเงินน่ะ เขาอาจอยากจะขอเงินคุณหรือ เขาอาจจะอยากจะขอยืมเงินคุณด้วยนะ คนคนนี้ เขามองว่าคุณเนี่ยร่ำรวยโชคดี คนคนนี้เนี่ย a two-faced friend นะ ตีสองหน้า คนคนนี้ตีสองหน้านะ เป็นคน คนคนนี้เป็นคนที่ตีสองหน้า ต่อหน้าคุณเขาก็พูดดีอะ ลับหลังอะไรก็ไม่รู้ คุณจะได้พบเส้นทางที่ ดีในการดำเนินชีวิต แต่กับคนเนี้ยคุณต้องระวังหน่อยนะ เขาเป็นคนตีสองหน้า คุณควรจะ อยู่ในที่ของตัวเองนะ แล้วระวังคนที่จะเข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์ด้วย เขาเชื่อว่าคุณเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดานะ คุณสามารถ ประสบความสำเร็จได้ด้วยสติปัญญาของคุณ เขาเชื่อว่าคุณน่ะเป็นคนที่จิตใจดีคนหนึ่งเลยแหละ เหมือนเขารู้ว่าคุณน่ะย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วนะ อ่า ย้ายไปอยู่ที่อื่น เขายังเชื่อว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่จริงใจนะ คุณเป็นคนที่มีความจริงใจ แต่ตอนนี้เหมือนคุณก็อาจจะให้ความ คือคุณน่ะเป็นเพื่อนที่ดี แต่คุณให้ความสำคัญ คุณให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวมากกว่า ก็ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ แต่ว่าคืออยากจะเตือนไว้นิดนึงอะว่าคนคนนี้เขาเข้าหาคุณน่ะ เขาไม่ได้จริงใจกับคุณนะ ตอนนี้เขากำลังมีปัญหาเรื่องเงิน มีปัญหาเรื่องหนี้สิน เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่คุณพูดคุยกับเขาเนี่ย คุณควรระมัดระวังคำพูดให้มาก ถ้าคุณมีเงิน คุณก็ควรบอกว่าไม่มี ถ้าคุณมีเงินสองล้าน คุณก็บอกว่ามีเงินหนึ่งแสน ถ้าคุณมีเงินหนึ่งแสน คุณก็บอกว่าคุณมีหนี้ คนคนนี้เหมือนเขาจะเข้ามาเพื่อขอความช่วยเหลือกับคุณเป็นหลักนะ เหมือนเขากำลังเดือดร้อนน่ะ เขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิต แต่ก็เหมือนกับว่าเขาต้องการความช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรระมัดระวังคำพูดให้มาก อย่า อย่าถูกเอาเปรียบจากความที่ว่าเป็นคนใจดีมากจนเกินไป เพราะว่าคนคนนี้เขายังมีความที่ว่า อ่า เหมือนคนคนนี้เขามีความอิจฉาริษยาอยู่ในใจนะ มีความเครียด มีความอิจฉาริษยา มีความไม่จริงใจ มีทั้งความเครียด มีความอิจฉาริษยา มีความไม่จริงใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณควรให้ความสำคัญกับครอบครัวของตัวเองจะดีกว่า เพราะดูจากไพ่แล้วเหมือนคนคนนี้เขาคิดว่าคุณเนี่ย มีทรัพย์สินเงินทองมั่งคั่งร่ำรวย อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ดี นี่คือสิ่งที่ไพ่เตือนค่ะ